ประเพณีบ้านเรา เวียนเทียนรอบโบสถ์แล้วก็มา ถวายจ้ะ ถวายต้นเงินจ้ะ ที่บ้านทุ่งฝน วัดโพ ใช่ วัดโพ โพบ้านทุ่งฝนจ้ะ สร้างบุญสร้างกุศลผลบุญจะได้เข้าสู่ครอบครัว ประเพณีแต่ก่อนแต่เก่า
กำหนดการช่วงนี้ ก็ถ้ามีความพร้อมมีความพร้อมก็จะไหว้พระรับศีล
จ้ะ เดี๋ยวจะเตรียมตัวไหว้พระรับศีลจ้ะ
มาถวาย ต้นเงินต้นเทียน หลังจากถวายเสร็จแล้วก็จะ กล่าวสมโภชถาสักครู่หนึ่ง
พระองค์หลายรูปหลายองค์จ้ะ
แล้วจึง ยก กับข้าวมา
วันนี้ที่วัด
ก็คงใช้เวลา พอดีกับเวลาที่
โพสีทุ่งอำเภอทุ่งฝนบ้านทุ่งฝนจ้ะ
ที่กำหนดเอาไว้ อันนี้ก็วันนี้ก็ยังยังพอมีเวลาอยู่
ทำบุญด้วยกันเด้อจ้ะ
สิบนาฬิกาสามสิบนาที
แห่เทียน
ก็รอ
เวียนเทียนประเพณีของเฮาแต่ละหมู่บ้าน
รอความพร้อมสักครู่หนึ่ง
เวียนเทียน
ครับตอนนี้ก็ทางพระภิกษุสงฆ์ก็ทยอย
เข้าพรรษาจ้ะ ถวาย
นะครับขึ้นมา ต่อเนื่องนะครับ ใจเย็นจักน้อยน้อยหนึ่งเนาะคุณพ่อแม่เฮา มาทำบุญแล้วก็จิตใจก็
สร้างบุญสร้างกุศล
ปลอดโปร่งหน้าตาแต่ละคนก็เบิกบานแจ่มใสนี่คือบุญมันเกิดขึ้นเนี่ยครับ คันทำบุญแล้วบุญก็สิแล่นมาหาเพิ่นว่าคันทำบุญเสียบุญก็สิหนีไปจ้อย มีแต่ถอยหลังลมตกลงหมอใหญ่ไฟนรกแห้งห้อนนอนหมอแผ่นแดงแล้วเจ้าใหญ่กำไว้ไว้ท่านไปเล็กน้อย ท่านเล็กๆน้อยๆบุญนั่นหนักใจหลายย่ำเขาตายไปแล้วผลบุญที่อยู่ทรงเมื่อแต่เพิ่นว่า ผลบุญคงอยู่คำน้ำเจ้าอีหลีสั้นแล้ว นั่นนั่นกายเขาแข้งกันได้เด้อคือคือข้าวเหนียวหนึ่งใหม่ๆจะที่เพศแตกมากคือน้ำที่ข้าวเหนียว